มาก็มาเร็วนะครับมาประมาณหกเกือบแปดสิบอะ
อ่ะแปดสิบ
แล้วรถมันปาดหน้า ชนเข้าไปเต็มๆตัวผมได้บินข้ามรถไปประมาณสัก
อืม
ราวๆหกเมตรอะแล้วตีลังกาสิบตลบลงมานอนอยู่กลางถนนแล้วก็ลุกไปเดินปกติไม่เป็นแผลอะไรเลย ผมยังคิดว่าไม่รอดแล้วเลยตอนนั้น
ไม่รอดใช่ไหมแต่เราลุกขึ้นมาปกติถลอกไหม
ตอนที่อารมณ์บิน ไม่มีแม้แต่แผล
สวัสดีค่ะพบกับดา DM หลวงปู่โต๊ะนะคะก่อนที่เราจะหยุดยาวช่วงสงกรานต์นะดากำลังเดินทางไปหัวหินนะคะแล้วพอดีพี่เขาอยู่สมุทรสาครพอดีส่งรูปมาชมทางไลน์นะคะเป็นปิดตาเงินล้านเดี๋ยววันนี้เรามาเช่าพระไปพร้อมๆกันเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่พัฒน์ค่ะพี่พัฒน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทางไปเที่ยวหัวหินกันนะคะพอดีพี่เขาส่งรูปมาชมทางไลน์เมื่อคืนเนาะเป็นปิดตาเงินล้านนะคะยังไงขอสวัสดีก่อนเลยแล้วกันสวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ครับผม สวัสดีครับ อ่าผมพัดครับผม
พี่พัฒนะคะก็ติดตามทางไหนเอ่ย
พอดีผมไม่ติดตามทางคุณดาทาง YouTube อยู่แล้ว
อ๋อทาง YouTube นะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูพระกันเลยละกันค่ะมา
ครับผม
พอดีดากำลังเดินทางจะไปหัวหินแล้วก็เลยแวะตรงสมุทรสาคร
นี่เป็น ครับ
อ่ะ ปิดตาเงินล้านค่ะมีที่มาที่ไปไหมคะองค์นี้
โอ้องค์นี้ผมห้อยเติบโตนี่เก็บมาน่าจะไม่ต่ำกว่าสิบห้าปีแล้วครับ
สิบห้าปีได้มาได้ยังไงเอ่ย
ตั้งแต่สมัย ผมจำได้ตอนสมัยนั้นเอ่อหลวงปู่โต๊ะกำลังฮิตตัวรุ่นรุ่นปลดหนี้เลยครับกำลังดังเลย
อ๋อปลดหนี้และทำไมถึงเช่าเงินล้านล่ะ
คือตอนนั้นเป็นพระที่คนเขาไม่เล่นกัน
อ่ะเข้าใจ
ราคาตอนนั้นอะแล้วแต่ว่าเงินล้านเนี่ยจำนวนจำกัด
ใช่สร้างน้อยหลักร้อย
จำนวนน้อยที่ ถ้าเทียบกันในหลวงปู่โต๊ะนี่ถือว่ามีจำนวนน้อยที่สุดเลยนะ
ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นพอจะเปิดเผยราคาได้ไหมว่าเมื่อสิบห้าปีที่แล้วปิดตาเงินล้านเนี่ยซื้อขายกันเท่าไหร่
จำจำไม่ได้จริงๆนานมาก
คร่าวๆไม่ได้เลยเหรอ
อุ้ยหลักหลักไม่ถึงหลักหมื่นอะ
หลักหมื่นนะ
อืมหมื่นต้นๆด้วยแหละไม่ใช่แบบหมื่นหมื่นต้นหรือหมื่นกลางอะไรนั้นน่ะ
เพราะว่าตอนดาเล่นแรกๆเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดแปดหมื่นสิบปีที่แล้ว
ใช่ประมาณไม่ถึงไม่ถึงตอนนั้นยังไม่ถึงน่าจะราวหกเอง
สี่สามอะเอาหกหมื่นเดี๋ยวเราขอชมก่อนนะคะเป็นปิดตาเงินล้านเนื้อเกสร ห้อยมาสิบห้าปี
ใช่ครับ
เปิดเท่าไหร่อ่ะพี่ พี เอฟ ซี
จริงๆใจตอนนี้นะผมอยากได้เกินสองอ่ะแต่กับถ้ากับคุณดาผมให้เลยเต็มที่แสนเก้าอ่ะ
ให้เลยแสนเก้าให้ไม่ใช่ให้ฟรีนะแสนเก้า
โอ้ย
เดี๋ยวขออนุญาตลองส่องพระนะคะ ปิดตาเงินล้านนะคะก็เหมือนที่ดาเคยแจ้งนะคะก็มีจุดจ่ายตังอยู่ก็คือด้านล่างเดี๋ยวมีสามเม็ดตรงหน้าแข้งก็ถือว่าแท้ดูง่ายตรงสะดือมีหนึ่งเม็ดและที่สำคัญนะคะพระปิดตาเนี่ยจำเนื้อจำพิมพ์จำนิ้วเพราะนิ้วของแต่ละละรุ่นก็จะต่างกันและด้านหลังเป็นยันตรี จริงๆอยากต่อนะอยากต่อแต่เข้าใจว่าราคาเนี้ยพี่ก็แบ่งปันแล้วล่ะเพราะจริงๆอ่ะราคาขายอ่ะก็อยู่ประมาณสองแสนบวกลบเนอะอยู่ที่สภาพส่วนทองอันเนี้ย
ครับ เข้าใจ
เปอร์เซ็นต์ไม่ค่อยดีก็จะมีแดงบ้างแต่ก็โดยรวมอ่าโดยรวมเนี่ยพระถือว่าเรียบร้อยดีไม่มีกระเทาะนิ้วมือคมชัด
นะพระใช้
ถ้าพี่พัด แบ่งน้องแสนเก้าจบเลยแสนเก้าค่ะคุยกันง่ายๆแล้วปกติแล้วพี่พัดทำอาชีพอะไรอยู่คะเป็น
อ๋อปกติอ่านี่ครับเออ
ซื้อขายพระไหมคะ
ไม่ครับผมไม่ได้เป็นเล่นพระผมทำธุรกิจนะครับ
อ๋อ อ๋อทำอะไรอยู่คะ
เป็นผู้บริหารอยู่ที่ อาร์ เอส ครับ
อ๋อผู้บริหารอยู่ที่ อาร์ เอส
ใช่ครับผม
อ๋อ เป็นเกียรติมากเลยนะคะ <laughs> ค่ะแล้วก็มีเก็บอย่างอื่นด้วยไหมคะที่เป็น
จริงๆอ่ะ
หลวงปู่โต๊ะ
ที่ผมปล่อยหลวงปู่โต๊ะเพราะว่าผมห้อยแล้วแบบรู้สึกไม่ค่อยนี่คือปกติผมจะห้อยหลวงปู่ทวดเป็นหลัก
อ่าจะจะจะห้อยหลวงปู่ทวด
คือห้อยแล้วในความรู้สึกรู้สึกดีกว่า
อ่าอ่าเป็นเป็นเรื่องของความรู้สึกแล้วแต่คนการห้อยถูก
คือก็เหมือนที่เขาบอกว่าถูกโฉลกไม่ถูกโฉลก
ถูกโฉลกอ่าถูกโฉลกอะอะไรก็ห้อยอันนั้น
ผมอาจจะไม่โดนเท่าไหร่
แต่แต่เก็บมาถึงสิบห้าปีเลยนะ
ก็ผมเป็นคนชอบเก็บอะพระแล้วสมัยเกจิอาจารย์สมัยก็ช่วงผมก็เหลือน้อยแล้วนะเดี๋ยวนี้ยิ่งน้อยก็ไปอีกเห็นไหม
อ๋อเป็นเก็บ น้อยค่ะน้อยค่ะน้อยแต่พี่พัดยังดูอายุไม่เยอะนะเก็บพระตั้งแต่วัยรุ่นเลยอะค่ะ
โอ้ผม ก็โอ้ยก็ไม่วัยรุ่นแล้วนะครับสิบปีที่แล้วเนี่ยผมก็เกินจะสามสิบอยู่แล้วนะ
อ๋อค่ะค่ะ
<laughs> นี่ผมสี่สิบกว่าแล้ว
อ๋อ แล้วองค์เนี้ยพอมีเคยมีประสบการณ์ไหม
นี่แหละผมว่าไม่เห็นมีเหมือนกับชาวบ้านเขาเลยผมจะมีประสบการณ์กับทางหลวงปู่ทวดมากกว่าไง
เอาละ อ๋อก็เลยมองว่าอ่ะห้อยหลวงปู่ทวดก็อาจจะถูกโฉลกกว่าแต่ละคนก็
ใช่ คือมันแล้วแต่พุทธคุณแต่ละคนไม่เหมือนกัน
แตกต่างกันออกไปอ่าแล้วแต่แล้วแต่อาชีพด้วย
ครับคืออย่างผมอะ
ดาว่าด้วยด้วยแล้วแต่อาชีพด้วย
จริงๆถ้าจะมองในเรื่องของธุรกิจอะหลวงปู่โต๊ะก็เป็นที่หนึ่งอยู่แล้วแต่ตัวผมเองเนี่ยผมเองชอบเป็นคนใต้แล้วผมชอบหลวงปู่ทวด
ใช่ใช่ อ๋อเป็นคนใต้
และอย่างผมเป็นคนขับรถค่อนข้างเร็ว
ค่ะ อ๋อ
ผมจะไปเน้นอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยผมเดินทางปลอดภัยมากกว่า
อ่าอ่าอ่าเข้าใจเพราะว่าส่วนส่วนใหญ่แล้วสายหลวงปู่โต๊ะนะคะก็จะเป็น
ครับ นักธุรกิจ
เมตตา
อืมเมตตามหานิยม
มหานิยมค้าขายนะคะก็จะประมาณนี้เนาะก็วันนี้ก็ถ้าพี่แบ่งให้แสนเก้าก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะคะ
ครับผมยินดีครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปหัวหินต่อแล้วเดี๋ยวดาจะพาพี่พี เอฟ ซี นะคะไปกราบหลวงปู่ทวดกัน
อืม
พอดีเลยแล้วพี่ก็เป็น
ครับ
ศรัทธาหลวงปู่ทวดด้วยนะคะและติดตามนะคะเดี๋ยวเราไปไหว้พระพร้อมๆกันเดี๋ยวดาโอนเงินให้นะคะพี่พีเอฟซี
ได้ครับ
ทางบ้านนะคะมีพระหลวงปู่โต๊ะนะคะง่ายๆได้เลยค่ะส่งมาทางไลน์เนาะส่งรูปมานะคะถ่ายรูปหน้าหลังคร่าวๆพอเนอะและเราก็นัดเจอกันคุยราคากันคร่าวๆก่อนเปลี่ยนพระเป็นเงินสดง่ายๆนะคะที่นี่นะคะที่ DM หลวงปู่โต๊ะค่ะโอเค
หลวงปู่ทวดนี่ที่มีประสบการณ์กับตัวเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ไปอยู่ต่างจังหวัดก็
อ่า
ขับรถรถเครื่องอย่างเงี้ย แล้วเกิดอุบัติเหตุขับมาขับมาก็มาเร็วนะครับมาประมาณหกเกือบแปดสิบอะ
อืม อ่ะแปดสิบ
แล้วรถมันปาดหน้ามันเลี้ยวออกมาแล้วกลับรถเลยนึกออกไหม กลับปุ๊บชนเข้าไปเต็มๆตัวผมได้บินข้ามรถไปประมาณสัก
อืม
ราวๆหกเมตรอ่ะแล้วตีลังกาสิบตลบลงมานอนอยู่กลางถนนแล้วก็ลุกไปเดินปกติไม่เป็นแผลอะไรเลย
ทะลุกระจกออกไปเลยเหรอคะ
ไม่ไม่เป็นมอไซค์แล้วผมข้าม
อ๋อเป็นมอไซ
ผมบินข้ามรถอ่ะพอชนเนี่ยครับชนปุ๊บมันก็บินข้ามรถไปเลยแล้วก็ตีลังกาหมุนม้วนหน้าแล้วยินติดเลยอ่ะแล้วก็กิ้งกุ๊ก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 ไปอีกประมาณราวๆหกเมตรได้มั้งเห็นคนตรงร้านข้าวต้มเขาบอกนะ
ค์ ค่ะ ค่ะ อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจค่ะ อ๋อ
แล้วผมก็ลุกขึ้นมาเดินปกติเลยไม่เป็นไรไม่มีแผลไม่มีอะไรเลย
เหรอคะ
คือถ้าชนอย่างนั้นนี่ผมยังคิดว่าไม่รอดแล้วเลยตอนนั้น
ไม่รอดใช่ไหมแต่เราลุกขึ้นมาปกติถลอกไหม
ตอนนี้อารมณ์บิน ไม่มีแม้ทั้งแผลไม่น่าคือผมก็ตกใจคนวิ่งมาดูนึกว่าผมตายแล้ว
อ้าวเหรอ อ้าวอ่าค่ะ
พอวิ่งมาดูนี่พอลุกขึ้นมานี่ร้านข้าวต้มพี่เขามาดูกันใหญ่เลยที่ไหนได้ไม่ใช่อะไร มาดูห้อยพระอะไร
อ๋อแล้วแล้วเอามาไหมคะ
<laughs> โอ้วันนี้ผมไม่ได้พามาด้วย
อ่าโอเคเดี๋ยวให้พี่เขาส่งรูปมาให้ดาเนอะแล้วเดี๋ยวดาจะขึ้นให้ดูว่า
นะ
องค์นั้นรุ่นอะไรคะ
อืมผมจำไม่ได้อ่ะเอ่อวัดช้างให้เออไม่ใช่ว่าวันนั้นผมห้อยบางนอนวัดบางนอนที่ระนองจังหวัดระนองโอ้จำไม่ได้เลยผมทันหลวงพ่อด่วนอ่ะ
อ๋อรุ่นรุ่นอะไรคะ อ๋อเหรอคะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ตรง
คือเป็นพระไม่ได้เป็นพระขนาดว่าเก่ามากคือหลวงปู่ทวดเนี่ยผมบอกได้เลยไม่ว่ารุ่นไหนของวัดไหนเนี่ยถ้าเราเคารพด้วยจิตศรัทธานะศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลยครับ
อ่า
หรือผมเลยกลายเป็นตั้งแต่นั้นมานับถือหลวงปู่ทวดมาตลอดเลย
อืมโอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
ก็ประสบการณ์นะคะของแต่ละคนของแต่ละเกจิแต่ละหลวงพ่อแตกต่างกันออกไปนะคะสุดท้ายแล้วนะคะไม่ว่าเราจะห้อยพระอะไรนะคะเราเป็นเมืองพุทธเนอะดีทุกรุ่นทุกหลวงพ่ออย่างแน่นอนค่ะ
จะมาเล่าประสบการณ์หลวงปู่ทวดอีกสัก ประสบการณ์หนึ่งแล้วกันก็ความที่ว่าทำไมถึงนับถือหลวงปู่ทวดนะครับ ก็เป็นประสบการณ์เหมือนกับเรื่องก่อนก็คือเป็นเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เหมือนกันนี่แหละในต่างจังหวัดโดยมากเขาเดินทางกันด้วยมอเตอร์ไซค์ ก็พอดีตอนสมัยนั้นอายุน้อยๆวัยรุ่นเนี่ยก็ชอบขับรถชอบความเร็ว แล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งขับรถแล้วจังหวะว่าไปเข้าโค้งแล้วถนนไม่คุ้นเคยเนี่ย รถมันค่อนข้างจะมาด้วยความเร็วมันเลยแหกโค้ง รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปชนไปชนตรงเขาเรียกว่าที่กั้นตรงทางโค้งอ่ะ แล้วตัวผมกับคนขับเนี่ยหล่นลงไปในน้ำปรากฏว่าคนขับเนี่ยสาหัสเลยอาการคืออยู่นอนร้องไห้นอน ไอ ซี ยู อ่ะ ก็ความที่ผมก็ห้อยหลวงปู่ทวดตัวผมเนี่ยบังเอิญมากไปลงอยู่ตรงระหว่างร่องน้ำอ่ะครับที่อยู่ระหว่างถนนสองถนนเนี่ย คือลงไปตรงน้ำอ่ะ ไม่มีแผลไม่มีอะไรเลยอ่ะ นี่เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่แบบว่า ผมจำได้ความเร็วที่แหกโค้งเนี่ยน่าจะเหยียบเหยียบร้อยอ่ะเกินถึงร้อยแน่นอนอ่ะเพราะมันมาแล้วมันเข้าโค้งแล้วมันไม่อยู่แล้วไงมันชนปั้งผมเป็นคนซ้อนท้ายโดยมากคนคนที่จะเสียชีวิตหรืออะไรจากอุบัติเหตุส่วนใหญ่จะเป็นคนซ้อนท้ายเพราะคนขับจะรู้ว่าจะชน ไอเราเราคนซ้อนไม่รู้เรื่องหรอกเราก็ปั้งเข้าไปเราก็ลอยไปอยู่ในน้ำเรียบร้อยแล้วตื่นลุกขึ้นมาอีกทีนึงคือเดินขึ้นมาจากน้ำตัวเปียกหมดไม่มีแผลแล้ว สักแผลยังไม่มีนะครับก็คิดดู นี่ก็เป็นประสบการณ์อีกอันหนึ่งที่ทำให้ค่อนข้างจะนับถือหลวงปู่ทวดนะครับ